หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลัง หานเหมือนฟ้า มันนานพาฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อ หัวหน้าวง ถึงดีใจ ห้องยืนงงพ่อหัวหน้าวงนึกพ่อวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งครั้งตัวล่างจา บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตา ดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนฟ้อนลำเพิ่นว่าลังเทียมี เอฟ ซี นำเขา หอบเอาความฝัน มา จบอยู่หลัง เหมือนฟ้า มันนาน ฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พอพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง ดีใจ ยืนงงพ่อหัวหน้าวงน้ำเข้าวงหมอ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้ พอแต่ว่าบ่เก่งคือลา บ่คิดว่าพ่อ สิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำเรียนร้องเรียนฟ้อนฟ้อนลำเพิ่นว่าลังเทียมี เอฟ ซี นำเขา กราบลงดังลงฟ้า ให้ช่วยเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาลัง หาน อันออกภาษาตามฟังจ้ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะแม่ แสงจันทร์ฉายส่องสะท้อนใจน้องให้ห่างหายผู้บ่าวเมืองน้องคายอายสังลืมน้องได้ นัดกันปีนี้สิมาพอเบิ่งบังไฟ พญานาคฝากหัวใจไว้อายสังลืมไงปล่อยให้น้องรอออกพรรษาว่าสิมาพอปล่อยให้น้องรอ บ่เห็นห้องใหญ่ คนไปฝากหัวใจมันพอพระใจวันสงกรานต์เดือนเมษาที่ผ่านมาก็ยังไม่นานไอ้พาไปนั่งนานเบิ่งหมอลำที่วัดโพชัยบอกบอกกันไว้ให้มาเจอเมื่อออกพรรษาจากวันนั้นเป็นต้นมาได้คุยกับอ้ายทางเฟซทางไลน์มองหาทุกวันแต่น้องนั้นยังฝากใจกอดเพียงสลายยามห่างหรือว่าอ้ายนั้นเป็นอีหยัง ต้องตั้งตารอนัดพ่อเมื่อออกพรรษาเป็นอย่างอ้ายจังบ่มาปล่อยให้ทางร้องกองผู้สาวปากขาดจึงมีหัวใจมันมองนั่งเบิ่งบังไฟพญานาคแล้วน้ำตานองฟังได้ยินเสียงคนหัวเราะแต่ตัวน้องนั่งนองน้ำตา ไอ้บ่มาเพราะตั้งใจมาหลอกไอ้บ่มาเพราะตั้งใจมาหลอกยังมาบอกให้น้องคอยตั้งท่าตัวให้ฮักมาตัวให้น้องท่าตัวให้ฮักมาตัวให้น้องท่าบ่มาตัวให้มาพ้นวิสัยไอ้จบกันไปแบบไม่มีคำลาขอเจ็บน้ำตาหน้าแสงลงไปปิดเฟซเสียใจเมื่อออกพรรษา ขอทิ้งสัญญา ริมฝั่งแม่โขง อาดอนน้ำทองออกพรรษาเป็นอย่างไอ้จังบ่มาตัวให้ท่าอยู่ร้องลองผู้สาวปากหาดคืนนี้หัวใจหม่นมองนั่งเบิ่งบังไฟพญานาคแล้วน้ำตาน้องฟังเสียงกลุ่มเสียงคนโห่ร้องแต่ตัวน้องนั่งน้องน้ำตา ไอ้บ่มาเพราะตั้งใจมาหลอกไอ้บ่มาเพราะตั้งใจมาหลอกไอ้ยังบ่บอกให้น้องคอยตั้งท่าตัวให้ฮักมาตัวให้น้องท่าตัวให้ฮักมาตัวให้น้องท่าบ่มาตัวให้บ่พูดวิสัยไอ้จบกันไปแบบไม่มีคำลาขอเจ็บน้ำตาหน้าแสงลงไปปิดเฟซเสียใจเมื่อออกพรรษา ขอทิ้งสัญญา ริมฝั่งแม่โขง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีด้วยนะคะ
ออกพรรษาน้ำตาหล่น
พ่อมอดค่ะตอนขึ้นคอนเสิร์ตเพิ่มให้หนูอีกในเด้อค่ะเสียงเพิ่ม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เช็คหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามโอเคค่ะ
เอาบัดที่นี่พี่น้องครับเหลือเวลาอยู่บ่หลายครับเรียนเชิญพี่น้องร่วมกันอนุโมทนาบุญครับบูชาพระไตรจีวรบูชาดอกไม้ธูปเทียนเอ่อ
เหมือนตึ๊บ
หาโอกาสยากครับแบบนี้ครับโอกาสที่เราจะได้ทำบุญพระอุโบสถกว่าจะสร้างเสร็จแต่ละหลัง
เมื่อวานนี่ก็คือกันพอหลอดเมื่อวานก็ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานพี่น้องทั้งบ้านสะแบง
แมน แมน
ตำบลสะแบงอำเภอ
หนองหาน
หนองหาน
ครับจังหวัดอุดรธานี
เมื่อนี้ก็มีบุญวาสนาในง่ายมาหาพี่น้องทั้งผู้เวียง
แมน มาเกิดพี่กับน้อง
พี่น้องทั้งตำบลกุดขอนแก่น
ครับผม
กุดนี่คืออย่างเอา
อันไหนก่อน
กุดขอนแก่น
กุดขอนแก่น
มันแปลว่าอย่าง
มันมันมันแปลได้หลายอย่าง
แปลได้อย่าง
ครับผม
แต่ว่า
แต่ก็ก็ก็จะเป็นกุดเป็นว่ากุดนี่
น้องน้ำ
เออเป็นน้องก็มี
เป็นน้องเป็นบัว
อ่าเป็นศาลาน้อยพระกับเอินกุดคือกัน
เพราะแต่ว่ากุดนี่กุดขอนแก่นน่าจะเป็นน่าจะเป็น
ครับ เออน่าจะเป็นบ่อ
บ่อน้ำเออ
เออใช่กับบ่อศักดิ์สิทธิ์เป็นแอ่งน้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะ
เป็นแอ่ง สังเกตแล้วว่าหลอดเมื่อคืนวันแสวงกันจังสิล่ะ
ครับผม แมน
ปูสาดเต็มปัดพ่อหอดคอนเสิร์ตออกเท่านั้นแหละ
ครับ แมน
ทิมศาสตร์ไผทิมศาสตร์มัน
ทีมศาสตร์มันแต่ว่าเมื่อคืนนี้เขาเจ้าเฮ็ดจังซี่ไหม
เฮ็ดแบบไหน
ประทับใจหลาย
เออ
คือช่วงโชว์นี่ ให้นั่งดูก่อน
หนังเมืองก่อน
เออช่วงลำเลืองปุ๊บจะอยู่ประมาณหกทุ่มปล่อยเลยหาผู้นั่งกับบ่มีบัดเนี่ย
ปล่อยเลย บ่มีแล้วบ่มีของนั่งแล้วอุ้งอิงเป็นเหตุ
ทำไม
ช่วงอุ้งอิงออกแล้วเต็มหมดเลย เยอะหมด
ผู้หญิงออกแล้วมานั่งเลย
เมื่อนี้ก็สิบ่ต่างกัน
ครับผม
อ่ะช่วงนี้ทางสาวน้อยเพชรแพงเช็คระบบเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับก็
ครับผม
ส่ง มอบไปทางวัดนะครับเชิญชวนพี่น้องร่วมทำบุญ
ครับผม
เนาะนะครับร่วมทำบุญได้เลย
เจอ ครับ
ส่วนทางนี้ก่อนเท่าสี่ยุติเสียง
ใช่
ฝากบอกเข้าพี่น้องเข้าที่มาเที่ยวการเที่ยวงานอีกสักก่อน
นั่นเลย
แวะเวียนไปที่บูธงานของเราเลย
ครับผู้ร่วมเดินทางผู้ให้การสนับสนุน
กับกะทิสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดีอร่อยดีทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลกเมื่อนี้นำนำของหวาน
เครื่องดื่มเป็น น้ำของหวาน
มาฝากให้กับปีกับน้องฝากยังวันนี้ฝากให้กินฟรีชิมฟรี
ครับ ฝากให้กินฟรีชิมฟรี
วันละสี่ร้อยถ้วย
โอ้โห
นะครับ
วันนี้อุ๋งอิงทำเองนะ
วันนี้อุ้งอิงทำเองโอ้ย
วันนี้อุ๋งอิงทำเอง